สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับเรากลับมาพบกันทุกวันอังคารของทุกสัปดาห์นะครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเช่นเคยนะครับเราต้องกลับมาพบกับสาระความรู้ด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับวันนี้นะครับรายการเราถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์สดของ Facebook Live กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าท่านใดที่มีความเครียดนะครับในสถานการณ์อย่างเช่นต้อง work from home อยู่ที่บ้านนานๆสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเรามีทางออกให้กับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์คลายเครียด work from home นะครับมีเนื้อหาสาระอย่างไรนะครับที่น่าสนใจวันนี้นะครับวิทยากรอยู่กับเราแล้วนะครับมีทั้งหมดสองท่านด้วยกันนะครับวันนี้ที่จะมาให้ความรู้ทั้งศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านดรทันตแพทย์วิกิตประกายหาญนะครับท่านรองผู้อำนวยการกองการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับอาจารย์วิกิตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับและอีกหนึ่งท่านนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์อัครฤทธิ์ภูถนอมนะครับแพทย์แผนไทยปฏิบัติการกลุ่มงานสื่อสารองค์กรกองวิชาการและแผนงานสวัสดีครับคุณหมอเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับตอนนี้วิทยากรสองท่านอยู่กับเราแล้วนะครับต้องบอกนะครับว่าศาสตร์คลายเครียด ในช่วง work from home นะครับเรามาพบกับประเด็นแรกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะครับเรามีวิธีคลายเครียดอย่างไรบ้างครับคุณหมอวิกิตครับ
ครับครับสวัสดีครับศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะครับในการคลายเครียดเนี่ยเราจะมีอยู่หลายวิธีนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกศาสตร์แผนจีนอายุรเวชโฮมิโอพาธีหรือบางทีเราก็จะใช้วิธีการนวดผ่อนคลายหรือว่าจะเป็นการทำโยคะโยเรเรกีนะครับหรือทำสมาธิบำบัดนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของอโรมาเทอราปีนะครับแต่ว่าในการที่เราจะดูในเรื่องของการคลายเครียดทั้งหมดเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราลดการคลายเครียดเนี่ยเราควรจะต้องหนึ่งก็คือเราควรจะต้องพักจากการทำงานบ้างนะครับเพราะว่า
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
สิ่งที่เราเคยเสพติดในเรื่องของโซเชียลการงานความเครียดต่างๆเนี่ยเราต้องละก่อนนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็พูดคุยกับคนรอบข้างบ้างนะครับสนใจธรรมชาติบ้างนะครับหรือทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ ต้องบอกว่าเราต่อให้เราไม่ได้ทำงานในที่ทำงานนะครับเรา work from home เนี่ยนะครับที่เข้ากับกระแสนะขณะนี้หลายๆท่านต้อง work from home คุณหมอก็ work from home ผมก็ work from home นะครับตรงนี้ถามว่า work from home เราก็มีความเครียดเหมือนกันเพราะว่าเราต้องอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ต้องทำงานตลอดทั้งวันเหมือนที่ทำงานเหมือนกันตรงนี้นะครับความเครียดก็จะมาเยือนได้เช่นกันตรงนี้นะครับเอาละครับคุณหมอครับแล้วความเครียดที่เราสามารถที่จะขจัดหรือบำบัดอาการตรงนี้ได้ตามศาสตร์การแพทย์ทางเลือกเนี่ย
ครับ
ทั้งศาสตร์ทั้งหมดที่คุณหมอกล่าวมามีวิธีอะไรที่ เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่สามารถทำได้เลย ครับคุณหมอตรงนี้
ถ้าวิธีที่คนส่วนใหญ่ทำได้และหาได้ง่ายที่สุดนะครับท่านวิทยากร
ครับ
ท่านผู้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเรามองไปรอบตัวเนี่ยคนไทยเราจะผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนะครับแล้วก็ดอกไม้นะครับ
อืมครับ ครับผม
ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยจะมีสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้เนี่ยอยู่หลายชนิดเลยนะครับก็เดี๋ยวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับนะครับอันดับแรกเนี่ยถ้าเรามองไปใกล้ๆตัวอย่างถ้าในสวนของเรามีต้นกระดังงาไหมครับท่านพิธีกรครับ
อืม ครับกระดังงากระดังงาผมผมได้กลิ่นกระดังงาแล้วสดชื่นมากผมผมที่บ้านที่บ้านผมเนี่ยจะมีซุ้มกระดังงาครับ
ครับ
กระดังงาหรือการละเวกอันนี้อันนี้คนละอย่างกันนะครับตรงนี้
อ่าคนละอย่างครับครับอย่างกระดังงาเนี่ยถ้าเกิดแค่บ้านที่
ครับแต่น่าจะเป็นกระดังงา
มีกระดังงาอยู่นะครับเราก็เด็ดดอกกระดังงานะครับมาไว้ที่ในในห้องนอนของเรานะครับตัวกระดังงาที่เป็นน้ำมันหอมที่ระเหยออกมาเนี่ยจะมีวิธีการคลายเครียดนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญของมันคือมันจะช่วยลดความดันโลหิตของเรา
ครับ อืม อืม ครับ
ทำให้นอนหลับดีขึ้นนะครับลดความวิตกกังวลลดการซึมเศร้าที่สำคัญที่ดีที่สุดก็คือลดอารมณ์โกรธของเรานะครับถ้าอย่างใครมีรู้สึกความเครียดโกรธโมโห
อืม ครับ โอ้โห
งานไม่ค่อยดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยลดอารมณ์โกรธและที่สำคัญถ้าไว้ในห้องนอนของเราเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการสร้างความรู้สึกทางอารมณ์ทางเพศได้ดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ อืม
นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของกระดังงาแค่เก็บเอามาไว้ในห้องนอนแค่นั้นก็ช่วยได้ละตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
หรือว่าผมนั่งทำงานอย่างเงี้ยคุณหมอครับถ้าสมมตินั่งทำงานแล้วผมเอามาวางที่โต๊ะทำงานอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านเอาวางที่โต๊ะทำงานอันนี้ช่วยได้ไหมครับ
ก็ ก็ช่วยได้ครับช่วยได้แต่ว่าถ้าเป็นในการเลือกเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องดูนิดนึงนะครับว่าเราจะเลือกเป็นตัวสมุนไพรตัวไหนนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเป็นในลักษณะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของเราอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่อย่างเช่นตะไคร้นะครับถ้าเราได้น้ำมันตะไคร้ที่เราทำกับข้าวอยู่ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
เวลาเข้าครัวไปหั่นตะไคร้ตามตะไคร้ตรงนี้นะครับฤทธิ์ของตะไคร้เนี่ยทำให้มีฤทธิ์คล้ายๆเหมือนกับการกล่อมประสาทนิดนึงนะครับ
อ่า อืม
มันจะช่วยลดความซึมเศร้าของเรานะครับลดความกระวนกระวายวิตกกังวลที่สำคัญก็ตะไคร้เนี่ยถ้าเราเวลาเราดมในห้องครัวบ่อยๆเราจะรู้สึกว่าเรามีเขาเรียกว่า
อืม ครับ
energy อะครับมีพลังเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกตะไคร้หอม
ตะไคร้ที่เราไปทำเป็นอาหารพวกนั้นใช่ไหมครับตะไคร้อะไรพวกนั้นเนาะทำต้มยำอะไรพวกนั้นนะเนาะได้เลยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะ
ครับแต่ถ้าเป็นพวกตะไคร้หอมเนี่ยก็จะมีฤทธิ์คล้ายๆกันอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นเป็นพวกน้ำมันตะไคร้หอมที่เขาทำขายกันส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการทำให้เรากระปรี้กระเปร่า
ครับ อ๋อ อืม
รู้สึกว่า
อืม
สดชื่นหายจากความเมื่อยล้าเหน็ดเหนื่อยนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อืม ครับโอ้
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่เราเจอบ่อยๆที่เขาขายในตลาดก็เป็นกลุ่มพวกพืชสมุนไพรพวกตระกูลพวกอมแล้วแบบกินเย็นๆแบบมิ้นท์หรือเปปเปอร์มินต์นะครับพวกนี้จะช่วยในการทำให้เราสมองปลอดโปร่งและที่สำคัญก็คือทำให้มีสมาธิดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญของพวกมิ้นท์เนี่ยจะช่วยในลักษณะของการทำให้เรา
ครับ อืม ครับ อ่า
ลดการปวดศีรษะ แล้วก็ไมเกรนไปนะครับ
ครับ อืม
แต่ที่ในครัวที่ในบ้านทุกคนมีแน่ๆผักชีครับท่านพิธีกร
ผักชีเนี่ยแหละครับที่เอาไว้โรยหน้าอาหารตรงนี้เลยอะครับ
นะครับ ผักชี โรยหน้าอาหารเนื้อหั่นผักชีรากผักชีที่เราไปหั่นตามกระเทียมพริกไทยรากผักชีต่างๆเนี่ยนะครับผักชีเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับหายจากความเมื่อยล้าบรรเทาเกี่ยวกับเรื่องของการไมเกรนไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นลักษณะในครัวอีกอันนึง
โอ้โห เพิ่งทราบนะว่าผักชีนี่มีประโยชน์ขนาด
อีกหน่อยนะครับ
ครับ
เห็นรูปกลมๆหน่อยนะครับท่านพิธีกรมะนาวครับมะนาว
อืม ครับ
หั่นมะนาวบีบเปลือกมะนาวอะไรต่างๆออกมาเนี่ยจะทำให้รู้เรารู้สึกเนี่ยมีกลิ่นหอมสดชื่นคลายเครียดได้ดีนะครับ
มะนาว อ๋อ ครับ อืม อืม
ลดความกังวลเศร้า
อ๋อเป็นเป็นผิวมะนาวครับอาจารย์อันนี้เป็นผิวมะนาวใช่ไหมครับที่อาจารย์บอก
อ่าใช่ครับผิวมะนาวนะครับ
ผิวจากกลิ่นของผิวมะนาวใช่ไหมครับอืม
เวลาเราบีบมะนาวมันก็จะทำให้ผิวน้ำมันที่อยู่ตรงผิวมะนาวเนี่ยมันแตกออกถูกไหมครับท่านพิธีกรนะครับเพราะนั้นเวลา
อืม ครับ
บีบมะนาวเสร็จเนี่ยบีบผิวหน่อยติดมือดมกลิ่นมันหน่อยจะทำให้เรารู้สึกเออลดการซึมเศร้าความเครียด
อืมเอาบีบติดมือ เอามาดมๆที่จมูกอะไรอย่างนี้เราก็รู้สดชื่นละตรงนี้
สดชื่นกลิ่นหอมเลยนะครับแต่ถ้ามีอีกตัวหนึ่งที่นี้แนะนำมากๆนะครับก็คือที่เราเห็นตามสี่แยกต่างๆนะครับเวลาขับรถไปที่ไหนมะลิครับมะลิ
ครับ ครับ อืม มะลิ
มะลิเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับในการลดความเครียดทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็มีสมาธินะครับลดความวิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่ากลิ่นทั้งหมดที่อาจารย์แนะนำมาตรงนี้ว่าเราหาซื้อตามท้องตลาดได้ซะส่วนใหญ่เลยนะตรงนี้นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนได้เลยครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับและนอกเหนืออย่างอื่นมีอะไรเพิ่มไหมครับคุณหมอตรงนี้ครับ
นอกเหนืออย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะแนะนำอีกอันหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆอีกสองตัวนะครับตัวแรกก็คือยูคาลิปตัส
ครับ
นะ
อืม
ตัวเนี้ยบางคนรู้สึกเครียดแต่เพราะเป็นเพราะว่ามีอาการรู้สึกแบบปวดศีรษะหรือไมเกรนตัวเนี้ยเอายูคาลิปน้ำมันยูคาลิปตัสมาดมได้นะครับตรงนี้จะช่วยได้เยอะและที่ง่ายที่สุดเรากินกันบ่อยก็คือส้มครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เปลือกส้มของเราเนี่ยนะครับ
ส้ม อืม
หลังจากที่เราแกะส้มกินเวลาเราแกะส้มแกะเปลือกก็จะได้กลิ่นส้มใช่ไหมครับนะครับหลังจากที่ท่านพิธีกรกินส้มเสร็จแล้วเนี่ยตัวเปลือกส้มนะครับมาบีบบีบตรงผิวมันให้น้ำมันมันแตกออกเยอะๆตัวน้ำมันผิวส้มตรงนี้จะช่วยในลดการซึมเศร้าแล้วก็ช่วยให้เราหลับดีขึ้นด้วยนะครับตรงนี
ครับ อืม อืม ครับ โอ้นอกจากความอร่อยจากส้มแล้วนะครับ
้
เปลือกส้มก็ยังมีประโยชน์อีกนะครับช่วยให้เราแบบว่าหายซึมเศร้าและก็นอนหลับได้ด้วย นะครับโอ้โหต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยที่คุณหมอกล่าวมาหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป นะครับหาซื้อได้ง่ายมากนะครับและเอามาใช้ประโยชน์ตามที่คุณหมอแนะนำเราก็จะหายเครียดจากการทำงาน
ค่ะ
work from home นะครับหรือว่าในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันนะครับคุณหมอ ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็ถือเป็นศาสตร์
ก็ทุกคนช่วยกันครับทุกคนจะอย่าเครียดมากพักจากการทำงานนิดนึง
ครับ ครับ อ่า
work from home เราก็มองสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเอามาช่วยในการคลายเครียดได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้ครับ
อืม โอ้และพูดถึงศาสตร์การแพทย์ทางเลือกข้อแนะนำที่คุณหมอแนะนำมานี้สามารถที่นำไปใช้และปฏิบัติได้เลยนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณคุณหมอวิกิตในเบื้องต้นนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณหมอเราอยู่ด้วยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับว่านอกจากศาสตร์การแพทย์ทางเลือกตรงนี้ที่แนะนำแล้วเรามีศาสตร์การแพทย์แผนไทยดีๆที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องคลายเครียดอย่างไรนะครับท่านวิทยากรอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอเบลครับ
ครับครับ ครับขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับพี่เอกในส่วนของความเครียด
สวัสดีครับ
ครับในส่วนของความเครียดหรืออาการวิตกกังวลทางการแพทย์แผนไทยจะมองว่าเป็นการกำเริบของธาตุไฟที่มีมากเกินไปธาตุไฟในที่นี้หมายถึง
ครับ ครับผม
กระบวนการต่างๆภายในเซลล์ร่างกายมนุษย์หรือปฏิกิริยาภายในเซลล์ผลของฮอร์โมนอันนี้ที่มันทำงานมากเกินไปทางการแพทย์แผนไทยจะมองว่าเป็นการกำเริบของธาตุไฟจะทำให้ร่างกายเราถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาการนำสมุนไพรหรือว่าการนำพืชผักพื้นบ้านที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ
ครับ
สมุนไพรที่มีรสขมเย็นจืดเพื่อลดธาตุไฟในร่างกายอย่างเช่น
อืม เน้นเลยนะครับผมเย็นจืดใช่ไหมครับตรงนี้ที่เกี่ยวกับเชื่อเรื่องครับเชิญเลยครับ
ตัว ครับ ใช่ครับ อ่าอย่างเช่นสะเดาเราก็มากินเป็นอาหารใช้อาหารเป็นยาเราอย่าใช้ยาเป็นอาหารอย่างเช่น
อืม ครับ
อ่าสะเดาน้ำปลาหวานตัว
อืม
ต้มจืดมะระขี้นกเนี่ยครับหรือว่ามันละ
ครับ
ยัดไส้อะไรก็ว่ากันไปนะครับนอกจากนี้เรามีอ่าตัวบัวบกผักเหลียงอะไรเงี้ยครับที่มันเป็นอ่ารสจืดฤทธิ์เย็น
อืม อืม ครับ ใบเหลียง ใบเหลียงนี่ผมชอบทานมาก ภาคใต้มีเยอะผัดไข่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ทานได้เลย
ครับ
ช่วยได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับตัวสมุนไพรพื้นบ้านเหล่านี้ครับจะมาลดความร้อนในร่างกายจะทำให้ร่างกายเราเย็นลงนะครับแล้วก็จะลดอาการความเครียดความวิตกกังวลอีกทั้งมันมีการศึกษาวิจัยในเรื่องของการลดอาการวิตกกังวลด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่อยากให้เรานำสมุนไพรต่างๆมาปรุงเป็นอาหารให้เรารับประทานเพื่อคลายความเครียดช่วง
ครับ อืม ครับ
work from home ครับ
ครับ โอ้โห นี่ก็ครับ
อ่า
มีเมนูอะไรบ้างครับ คุณหมอครับ
ครับ ก็จะเป็นแกงขี้เหล็กอ่าต้มจืดมะระอะไรเงี้ยครับแล้วก็สะเดาน้ำปลาหวานแล้วก็เป็นเครื่องดื่มเป็นจะเน้นไปในทางน้ำใบบัวบกหรือว่าน้ำมะระอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อันนี้
ถ้าจะให้แนะนำในส่วนของตำรับยาทางการแพทย์แผนไทยที่ใช้ลดความเครียดก็จะเป็นในกลุ่มของยาหอมซึ่งยาหอมเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเราจะใช้ในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกาย
อืม อืม อืม
อ่าทำให้ร่างกายเราทำงานได้เป็นปกติในที่นี้อยากจะเน้นในส่วนของยาหอมเทพจิตเคยได้ยินไหมครับพี่เอก
เคยได้ยินครับ ยาหอมเทพจิต โอ้ตำรับแผนไทยนี่ยาหอมเยอะมากนะครับ
อ่า ใช่
แต่ที่คุ้นหูผมและผมใช้เยอะสุดต้องบอกยาหอมเทพจิต
ใช่ ครับและที่สำคัญนะครับยาหอมเทพจิตตัวยาหลักของเขาก็คือดอกมะลิกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับของคุณหมอวิกิตที่แนะนำไปเบื้องต้น
ครับ อืม ครับอืม
อ่าอีกทั้งตำรับยาหอมเทพจิตเนี่ยครับมีส่วนประกอบของผิวส้มผิวส้มแปดประการเลยครับ
มี ครับ อืม
อืมมีผิวส้มเขียวหวานส้มเช้งส้มซ่าส้มเสี้ยวมีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีส่วน
อืม
โอ้โฮ
ประกอบของสมุนไพรอื่นอีกมากมาย
ครับ
และที่สำคัญที่ระบุในตำราการแพทย์แผนไทยและในบัญชียาหลักแห่งชาติยาหอมตัวเทพจิตเนี่ยจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะและที่สำคัญที่อยากให้คำนึงถึงก็คือสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงดวงจิตให้ชุ่มชื่นก็ได้ยินไหมฮะ
อืม อืมเคยได้ยินครับ
งงถูกไหมฮะ
ครับ <chuckles> บำรุงดวงจิตให้
<laughs> ครับ ก็อันนี้มันหมายถึงว่าการทำให้เกิดอารมณ์ที่ผ่อนคลาย
อืม อืม
คือยาหอมตัวนี้นะครับนอกจากเยียวยาโรคทางกายแล้วยังเป็นตัวยาที่ใช้บำบัดโรคทางจิตร่วมด้วยนะครับซึ่งเป็นตำรับยาทางการแพทย์แผนไทยที่ใช้ดูแลสุขภาพของคนไทยในรูปแบบขององค์รวมเลยนะครับ
อืม ครับ คุณหมอเบล ผมถามนิดนึง ถ้าผมอยู่บ้านผมนั่งทำงานนานๆนะครับ หรือว่าอยู่ที่ทำงานนี่แหละ
ครับ
เกิดความเครียด ผมสามารถที่จะนำยาหอมเทพจิตเนี่ย มาทานได้เลยไหมครับ
ครับ ทานได้เลยครับมันในท้องตลาดทุกวันนี้มีทั้งรูปแบบที่เป็นเม็ดอมและรูปแบบที่เป็นชงในน้ำอุ่นแต่การออกฤทธิ์ที่ดีของยาหอมนะครับ
ครับ
อ่าแนะนำให้ชงในน้ำอุ่นเพราะว่าเหมือนกับเรากินชาตัวหนึ่งมันจะได้กลิ่นของน้ำมันหอมระเหยไม่ว่าจะเป็นเกสรดอกไม้จากผิวส้มและสมุนไพรอื่นๆ
ครับ อืม อืม ครับ
อันนี้จะเป็นตัวนี้แหละครับที่เป็นสรรพคุณที่บอกว่าบำรุงดวงจิตให้ชุ่มชื่นและนอกจากนี้สรรพคุณในตัวสมุนไพรตัวนี้จะทำให้เลือดลมเราไหลเวียนดีคลายจากความเครียดและช่วยในเรื่องของการนอนหลับมีการศึกษาวิจัยในเรื่องของฤทธิ์ของยาหอมตัวเทพจิตนี้นะครับช่วยคลายความเครียดลดอาการวิตกกังวลหรือที่เราเรียกว่า
ครับ อืม ครับ โอ้โห อืม ครับ
generalized anxiety disorder ตัวนี้ก็ลดได้
โอ้โห
รวมถึงยืดระยะเวลาในการนอนให้ยาวนานขึ้นเลยนะครับ
ครับอืม
ครับผม
ถ้านอนนานๆเราก็เราก็ร่างกายเราก็กระปรี้กระเปร่า
ใช่ครับสดชื่น
คุณหมอเบลครับเกี่ยวกับสถานการณ์แพทย์แผนไทย ในแค่คลายเครียดในช่วง work from home นี้ครับ
ครับ คือนอกจากจะนำสมุนไพรมาปรุงเป็นอาหารและยารักษาโรคที่แนะนำไปเราก็ต้องคล้ายๆกับคุณหมอวิกิตที่แนะนำเลยนะครับว่าคือ
ครับ
อ่าเราต้องหากิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการผ่อนคลายอย่าไปเสพสื่อนู่นนี่นั่นที่ทำให้เกิดความเครียดรวมถึงเราก็ออกกำลังกายซึ่งจะแนะนำเป็นอ่าช่วงฤาษีดัดตนหรือว่าการนวดตัวเองที่บ้านอย่างเงี้ยครับซึ่งเรามีแนะนำไว้ที่เว็บไซต์ของกรมการแพทย์แผนไทยหรือ
ครับ อืม ครับ
Facebook ของกรมการแพทย์แผนไทยก็อยากให้ประชาชนเนี่ยครับลองสืบค้นหรือค้นหาและทำตามที่บ้านจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยห่างไกลจากความเครียด
อืม
ช่วง Work from Home ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับโอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้รู้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งศาสตร์คลายเครียด Work from Home ทั้งศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับวันนี้ผมว่าท่านผู้ชมจะต้องได้รับชมนะครับและนำสิ่งที่ท่านวิทยากรแนะนำไปปฏิบัติเพื่อที่จะไม่ให้ท่านนะครับเกิดความเครียดจากการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับหรือความเครียดในสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับรายการก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมและก็ท่านวิทยากรทั้งสองท่านต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel กันใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับวันนี้ผมและวิทยากรต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ไว้ก่อนครับกลับมาพบกันในวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะเจ้า ก็ขอส่งกำลังใจให้กุคนบ่ว่าจะเป็นป้อก้า แม่ก้า บุคลากรทางการแพทย์ คนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะเจ้า ขอให้สู้ๆนะเจ้า รักษาสุขภาพตัวเก่าให้แข็งแรง อ่า ลดการไปในตีตีคนนักๆ หมั่นล้างมือ ป้องกันตัวเก่าด้วยการใส่แมสนะเจ้า หาผักสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวมาย่างกับข้าวกินให้เป็นยา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเก่า เจื้อแน่นอนว่าเราจะต้องผ่านสถานการณ์วิกฤตนี้ไปด้วยกันเจ้า
ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยการเสริมภูมิคุ้มกันทำร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารเป็นยาจากสมุนไพรใกล้ตัว ใช้ยาสมุนไพรอย่างพอดี ปรึกษาแพทย์แผนไทย เราจะแข็งแรงและผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ที่ต่อสู้กับภัยโควิด สิบเก้า โดยยึดหลัก อยู่ห่างกันไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ และหากสิใช้ยาสมุนไพร อย่าลืมปรึกษาแพทย์แผนไทยใกล้บ้าน
ขอส่งกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกคนสู้นะครับ สู้ๆครับ ทำร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน ใช้ผักใช้อาหารให้เป็นยา อย่าใช้ยาให้เป็นอาหาร หาสมุนไพรแค่แค่ตัว มาสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรง แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ประเทศไทยเรากำลังเผชิญแล้วก็ต่อสู้อยู่ในขณะนี้ค่ะ ก็อยากจะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งผ่านไปให้บุคลากรทางการแพทย์ และก็ทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลผู้ป่วย และรวมไปถึงส่งกำลังใจให้ประชาชนคนไทยทุกคน ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วค่ะ ในฐานะแพทย์แผนไทยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้หันมาใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ หากท่านมีข้อสงสัยในการใช้ยาสมุนไพรสามารถที่จะปรึกษาแพทย์แผนไทยใกล้บ้านท่าน แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สู้ๆเด้อ
ขอส่งกำลังใจให้กูคนนะเจ้า สู้ๆเจ้า
สู้ๆครับ
ฮึบเข้าไว้ เราสู้ไปนำกันครับ
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ